สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ สรรพคุณของการดื่มกาแฟดำใส่มะนาว ในตอนเช้านะคะช่วงดื่มทุกวันติดๆกันเป็นเวลา 14 วันนะคะ จะได้เห็นผลว่าร่างกายรู้สึกเปลี่ยนไปนะคะสำหรับผลลัพธ์ ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราดื่มกาแฟดำ ผสมมะนาว เราจะรู้สึก ว่าร่างกายกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนะคะสำหรับท่านใดที่ ทำงาน จ้องคอมเยอะๆนะคะหูตาฝ้าฟางก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับมะนาวสดนะคะเราบีบเอาแต่น้ำหรือว่าคั้นเอาแต่น้ำ มาชงใส่กาแฟดื่มนะคะถ้าท่านใดดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้าต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลา 14 วันนะคะก็จะรู้สึกได้เลยว่าในน้ำมะนาวนะคะจะมีวิตามินซีเยอะด้วยนะคะ วิตามินซีจะช่วย เข้าไปเสริมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำมะนาว บีบใส่ กาแฟดำดื่มติดต่อกันแบบต่อเนื่องเลยเราจะรู้สึกได้ว่าผิวเราจะเรียบเนียนขึ้นนะคะ และก็ท่านใดนะคะที่มีรอยตีนกานะคะหรือว่า แก่ก่อนวัยนะคะ วิตามินซีตรงนี้ก็จะช่วยเข้าไปซ่อมแซมหรือว่าส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ให้ฟื้นฟูขึ้นมา มีน้ำมีนวลดูสวยขึ้น ผิวนุ่มชุ่มชื้น ขึ้นนะคะ สำหรับส่วนประกอบนะคะก็จะมีมะนาวสดๆนะคะที่เก็บมาจากสวน เมื่อเช้านี้นะคะและก็จะมีกาแฟดำด้วยนะคะดิฉันจะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นกาแฟดำที่ดิฉันตวงขึ้นมาแล้วนะคะประมาณ1ช้อนชาค่ะ เทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นให้กดน้ำร้อนใส่ให้เต็มแก้วนะคะ คนกาแฟเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้นำมะนาวสดๆเป็นลูกนะคะมาผ่าเป็นซีกค่ะ มะนาวก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผ่าเป็นซีกแบบนี้นะคะ บีบมะนาวใส่ กาแฟที่เราชงไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกะเมล็ดออกด้วยนะคะ ดิฉันจะใส่ประมาณ3ซี่นะคะเพราะว่าวันนี้มะนาวลูกใหญ่ค่ะ ดังนั้นคนๆนะคะ